ทำไมมันตึงหรอ
อืมตายห่าแล้วอาจารย์ ขมวดคิ้วไม่ได้ ตอนโกรธแล้วหน้ามันยังนิ่งอยู่ ตายห่าแล้ว
ดาราหน้าเดียวจบ
ตายห่าแล้ว เดี๋ยวคงคลายแหละเดี๋ยวค่อยๆคลาย
ยีซันเขาเล่น สีสวยเนาะ
Say hi the fan
สีแดงกับสีน้ำเงิน
เออ
รู้เลยว่าไลฟ์มันดีเลย
อืม
มันดูทันสมัยดี
แม่ดูคนนี้กินน้ำส้มดิมันดูเท่เลย
ตายห่าละ แต่มันก็ค่อยคลายแหละประมาณสักเดือนหนึ่งพอดีถ่ายพอดีเพราะตอนแรกคือ
รอรถจะหนู
ย่นหน้าผากคือหน้าผากเป็นหมูสามชั้นเลยอะเธอตอนก่อนฉันฉีดอะฉันก็เลยจะต้องแบบไปฉีดโบท็อกซ์นิดนึง
แม่ถามเขาสิว่าไปไหนเดี๋ยวจะไปส่ง
ตายห่าหน้าผากตึงเกิน
เราอะไปให้ถึงก่อนเถอะ
ความฝันของหนูคือการที่ได้ไปเที่ยวกับพี่เกรซแล้วก็พี่ฝนสักครั้งหนึ่งนะเพราะรู้สึกว่าเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วแบบ energy แบบตลกตลกกันมากเลยอะชอบ ไม่ขึ้นเลยอะ
อยากกลับบ้านแล้วกางเกงผ้าแตก
ตึงโบของจริง ใครเจอพี่ฟ้าแล้วแล้วพี่ฟ้าหันไปยิ้มให้แล้วยิ้มให้แบบ
เธอบอกกับเธอที่ตาลิลักนู้
แก้มฉีก ขึ้นไหม
โอ้แม่นะ
ตายฮะเดี๋ยวก็คงคลายนะทุกคนไม่ต้องตกใจไม่ต้องมาบอกว่า ดีอยู่แล้วไปฉีดทำไมไม่ดีค่ะมันไม่ดีนะมันมันตอนแรกมันย่นเป็นหมูสามชั้นเลย เพราะเราใช้หน้าบ่อยเรายิ้มบ่อยบางทีตีนงตีนกาจะมาไวกว่าคนปกติ ไลฟ์ไม่แจ้งเตือนช่วยแชร์หน่อยได้ไหมล่ะ เห็นรายการเทปสุดท้ายพี่ต่อน่ารักมากใช่ทุกคนฝากไปดูกันด้วยนะคะอิงฟ้ามหานาเธอ อี พีสิบสามอี
แม่เครียดอ่ะ
พี สุดท้ายโคตรน่ารัก
ไม่อยากไปอ่ะ
ฝากด้วย วอนผู้จัดใจดี เนี่ย พุ่งตรงเลยนะ ดาราศิลปินชายที่ฟ้าชอบคือจะมีพี่ต่อใช่ไหมแล้วก็มีพี่มีพี่อโปด้วยเพราะเพิ่งโดนพี่อโปตก ตอนที่พี่อโปมาถ่ายในรายการพี่อโปกับพี่ไหม หวังว่าบุญกุศลที่พี่ฟ้าเคยทำมาที่เคยสะสมมา ในอดีตชาติและชาตินี้
โอ้
ขอให้มีโอกาสได้เล่นหนังคู่พระคู่นางกับพี่ต่อและ พี่อโปสักครั้งชีวิตด้วยเทินเพียง เราชื่นชอบเขาแบบเป็นแฟนคลับนะ อย่าเข้าใจผิด เป็นเป็นแฟนคลับที่โดนตกแล้วตกอีกชอบความคิด ชอบการวางตัวชอบ ผลงานอะไรเงี้ย ก็ถือว่าจะเป็นการ complete อีกหนึ่งอย่าง complete วะ ขอบคุณมาเลยทำให้มันเกิดคิมิโนโตะขึ้นในเทปไม่งั้นก็คือ ทางรายการก็คือไม่มีเลย มาแน่ใช่
เขาจะไปกันตอนไหนอะ ไปได้แล้ว
มีโอกาสได้ไปเรียนกับครูก้อยครูก้อยครูครูก้อยลิ้นเป็นอะไรเนี่ย ครูก้อยที่พี่ฟ้าเรียนร้องเพลงอ่ะ ครูก้อยก็เล่าให้ฟังว่าแบบว่า เห็นอิงฟ้าแล้วครูนึกถึงอีกคนนึงก็คือพี่อโปพี่ฟ้าก็บอกฮะพี่อโปเคยเรียนกับครูก้อยด้วยเหรอบอกใช่ เล่าให้ฟังเลยว่าพี่อโปเป็นเด็กน่ารักมากเป็นคนติดดินแล้วก็ คือเขาก็เล่าแบบ ยิ่งทำให้โดนตกเข้าไปใหญ่ในการแบบทัศนคติของพี่อโปนะ ซึ่งครูก้อยเขารักพี่อโปมาก แล้วก็แบบว่ามีบางอย่างที่แบบ
ไปหมดไม่สนลูกใครจบ
คล้ายๆคล้ายๆกัน ในเรื่อง
อย่านะอย่าไม่สน
ในเรื่องเอ่อ
ตรงนี้ก็คือสวนลูกจีนนะ
ครูก้อยเขาก็ถามเนอะว่าแบบว่าพี่ฟ้าได้ใช้เงินบ้างไหมตั้งแต่แบบทำงานมาอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็บอกมีครู มีที่ซื้อเองจริงๆเลยนะก็คือกระเป๋าหลุยหนึ่งใบนาฬิกาปาเต๊ะหนึ่งเรือนที่ใช้เงินจริงๆตัดสินใจซื้อเลยนะ ครูเลยบอกว่าครูนึกถึงคนหนึ่งเลยรู้ปะ คือคนที่แบบว่าเขามีชื่อเสียงมีเงินเยอะแยะแต่เขาแบบไม่ค่อยได้ใช้ เป็นคนที่แบบ วางแผนชีวิตได้ดี หนึ่งในนั้นก็คือพี่อโปนั่นเอง วันนี้มาทันพี่ฟ้า ซื้อหวยอย่าพูดถึงหวยใครพูดถึงหวยจะบล็อก อย่าพูดถึงหวย
ยายซันฉันว่าเขาไล่แน่เลย
ไม่เฉียดเลย
ทำไมนะ
เนี่ยร้านค้ายังไม่มีเลยอ่ะ
ออกอะไรสี่สี่หกสองตัวสี่สี่
เขาก็ต้องไล่สิแม่เป็นที่ทางเท้า
ไปไหนบอกไม่ได้ค่ะเพื่อความปลอดภัยพูดไม่ได้จริงๆว่าอยู่ที่ไหนทำอะไร
มันดูสะอาดแล้วอ่ะ แล้วเราก็ไม่ได้จอด
เพราะตอนนี้เราก็เจอหลากหลายรูปแบบจนตอนนี้คือจิตตกแล้วก็ระแวงไปแล้วด้วยพี่ฟ้าระแวงมากบางทีเดินเดินอยู่ได้ยินเสียงปุงปังปุงปังอะไรเงี้ยคือ <laughs> จิตตกหลังจากที่เราก็รู้ว่ามีเหตุการณ์แบบว่าที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของแฟนคลับพี่ฟ้าก็กลายเป็นคน ระแวงมากขึ้น นิดนึงนิดนึง
มีที่จอดไหม
งวดหน้าใหม่ไม่พี่ฟ้าว่าจะหยุดเล่นสักสิบห้าวัน คือสิบห้าวันนี้คือจะตั้งใจทำงานเก็บเงินว่าจะหยุดเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง สินเชา
จอดตรงไหนได้บ้างครับ
กรุณาพูดภาษาเวียดนาม Giây phút em cạnh anh là em xê em xê tình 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 tăng tăng tinh tăng tình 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 tăng tăng tăng
แม่เขาให้หนูไปไหนอะ
เขาบอกหล่อนว่าไงอ่ะ
เข้าไปนู่นเลยให้หนูไปไหน
พี่ฟ้าหน้าคล้ายแบมไพรินมากอาจารย์เขาบอกมีคนคอมเมนต์
เข้าไปเยอะ
จริงเหรอ
แบมไพรินก็คือแบมไพรินจ้าพี่ฟ้าก็คือพี่ฟ้าไม่เหมือนกันหรอกเว้นเว้นซะว่าจะมาทำหมอเดียวกับพี่ฟ้านั่นแหละ
อ่า ไปอีก
ไม่ใช่หมอเดียวกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดที่หมอ
พี่ฟ้าซื้อเลขอะไร
จอดตรงไหนได้ครับ
ถ้าพี่ฟ้าอ่านหนูจะไปอ่านหนังสือพี่ฟ้าบอกไม่ได้ค่ะซื้อเยอะอยู่เหมือนกันจำไม่ได้ น่าจะหนึ่งถึงร้อยอ่ะเพราะว่าเติมเรื่อยๆเติมไม่หยุดซื้อซื้อเพิ่มเรื่อยๆซื้อไม่หยุดเหมือนกัน
ซื้อเยอะจริง
เขาขำอะไรกันอะ
มันไกลมากเลยนะดิ
ทำไมรูจมูกฉันมันใหญ่จังวะ
ไม่เพราะมันเงาด้วยแล้วก็แสงด้วยไง
โอเคปลอบใจกันสุดๆ
รูจมูกเธอกับรูยายซันอะรูยายซันกว้างกว่า
พี่ฟ้าไปเวียดนามไหมครับไปครับ ก็ต้องไปเชียร์ เดี๋ยวขอสักห้านาทีนะเดี๋ยวค่อยลงพี่ฟ้าก็ต้องไปเชียร์ เอ่อ Thailand Thailand เราด้วยนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบห้าวัน final แล้วก็มีคอนเสิร์ตที่เวียดนามวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดจะมี meeting ก่อน นะคะใครจะไปคอนเสิร์ตก็แบบว่าอยากให้ไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเลยเนาะแล้วก็พี่ฟ้ามีโชว์ด้วยสำหรับรอบห้าคนสุดท้ายของ เอ็ม จี ไอ นะฮะ ไปดูโชว์ซึ่งโชว์นี่ก็ยากมากๆมากๆจริงๆเครียด นะคะแต่ก็จะทำออกมาให้ดีที่สุด พี่ก้องมา พี่ก้องไหน พี่ฟ้าน่ารักมาก
อุ้ย
โห ตกใจหมดเลย
ตกใจไปเลยอะ
เออ แล้วฝั่งเนี้ยปิดปะกระจกก็ปิดแล้วทำไมเสียงมันเข้ามาแบบดังอ่ะ
เสียงมันดังอยู่แล้ว
ดีอะ
อืม
ตรงนี้มีสัญญาณเน็ต
วนที่ไหนอะ แป๊บนึงนะแม่
นอกจากต้องไปจอดที่เดิมอ่ะ
หนูไปคุยเรื่องพาสปอร์ตก่อน
เอฟ ซี จากพิษณุโลกเดี๋ยวพี่ฟ้าจะได้ไปพิษณุโลกด้วยนะคะวันที่สี่ วันที่สี่พฤศจิกา ไปมิสแกรนด์พิษณุโลกนะคะ ได้เจอกันได้เจอกันทุกคนมันกระตุกไหมสัญญาณมันโอเคปะ ค้างนั่นไงกูว่าละ
แล้วนางก็ไปไกลอ่ะเดี๋ยวเรือก็รถก็ดับ
ทำไมเราถึงเอาแล้วมันก็ดัง
แล้วรถมันก็จะดับ
จานจานเอาอันนี้คาดเข็มขัดให้หน่อยคาด
ไม่มันกุญแจมันไม่อยู่ไงแม่
ปกติไม่ไม่ไม่
นะ
เอา
ใช่เนี่ยตรวจไม่กุญแจ
จานลงไปบอกนางดิ ปกตินิดหน่อยอะไรคะเดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะลงไลฟ์แล้ว แต่พูดถึงเรื่องของ เอ็ม จี ไอ ก็จะพูดพูดนี้ ว่าเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วสำหรับเลิกได้เลิกนะสำหรับ คอนเทนต์ที่บอกว่า ทำไมปีนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เสียงมันกระตุกดึงดึงดึง
ลองอีกปะ
บอกให้นางเอากุญแจรถมา จบไม่ลองละ เลิกได้เลิกสำหรับคอนเทนต์ที่ขยันทำลง TikTok กันซะเหลือเกิน แต่เราก็บังเอิญชอบเห็นซะด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ติดตาม M ประกวด เอ็ม จี ไอ อยู่ในช่วงนี้ก็จะบ่อยมากสำหรับคอนเทนต์น้อยใจมากๆ คนไทยปีนี้ไม่ค่อยโหวตไม่ค่อย support เอ่อควีนอุ้มหรือไทยแลนด์เราเหมือนปีพี่ฟ้า ทำไมคนชอบเอาไปเปรียบเทียบพี่ฟ้ากับควีนอุ้ม <sighs> ทุกคนพี่ฟ้าก็ไม่ใช่สนามอารมณ์นะ เรารู้สึกว่าไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ตั้งแต่เรื่องของการกันซีน แย่งซีนใดๆต่างๆ สุดท้ายมันก็จะมาลงที่พี่ฟ้า เสมอ ตลอดเลย เพราะว่าพี่ฟ้าเป็นคนไม่ โวยวายหรือไม่ค่อยออกนั่งพูดอะไรเงี้ยใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้ไม่ดีก็ลงไว้ที่ อิงฟ้าเสมอ ซึ่งพี่ฟ้าก็ชินแล้วแหละ แต่แค่อยากจะบอกนะ ถ้าเป็นแฟนคลับอุ้มจริงๆ ถ้าเป็นแฟนคลับอุ้มจริงๆ อยากจะบอกว่า เอาเวลา ที่ทำคอนเทนต์น้อยใจเนี่ย เอามาทำคอนเทนต์ที่ ช่วยกันประชาสัมพันธ์ในเรื่องการโหวตดีกว่า อย่ามานั่งเปรียบเทียบ วันนี้กับปีที่แล้ว มันไม่มีผล มันไม่ ทุกอย่างมันมีช่วงกระแสของมันทุกอย่างมันไม่มีทางที่เดิมได้ทุกปีหรอก ก่อนหน้าปีพี่ฟ้ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ช่วงเวลาของแต่ละคน เราก็ไม่นั่งมานั่งเปรียบเทียบกับ ตัวพี่ฟ้าเองว่าแบบว่าพี่ฟ้าทำเอ่อประกวดรอบนี้ดีกว่านู่นนี่นั่น ทุกคนมีความเก่งไม่เหมือนกัน ทุกคนมีความถนัดไม่เหมือนกัน ทุกคนมีพรสวรรค์ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคิดว่าสิ่งที่ อุ้มทำเขาก็คงทำเต็มที่ที่สุดแล้วของเขา หรือบางอย่างคนเรามันความผิดพลาดกันได้ในแต่ละรอบบางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกใจคนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ก็ให้วิพากษ์วิจารณ์กันใน พอดีละกัน แล้วก็พยายามแบบส่งกำลังใจไปให้ เพราะเราเราเคยผ่านมาแล้วว่า รู้ว่าในหนึ่งวันที่ต้องทำกิจกรรมโคตรเหนื่อยเลยเว้ย มันเหนื่อยมากจริงๆ ในการที่จะต้องแบบทำกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้หรือมานั่ง control แบบ โซเชียลต่างๆ นานาอะไรเงี้ย แล้วก็เลิกพิมพ์สงสารอุ้มได้แล้ว เพราะถ้าพี่ฟ้าเป็นอุ้ม พี่ฟ้าอ่านเราจะรู้ตัวเองเป็นคนไม่มีศักยภาพเลยทำไม คนต้องมาสงสารกูด้วย เลิกพิมพ์ มาก สงสารอุ้มสงสารอุ้มสงสารเลิก มันไม่ได้ทำให้คนรู้สึกดีหรอกนะมันเป็นหลักจิตวิทยาเว้ยเราจะให้กำลังใจใครเราอย่าพิมพ์ว่าเราสงสารเขาเพราะยิ่งเราสงสารเป็นคำที่กดเขาทางอ้อมอ่ะทำให้รู้สึกว่าแบบ ถ้าเป็นพี่ฟ้านะพี่ฟ้าไม่ได้รู้สึกดีเวลาใครมาสงสาร เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคำใหม่แบบพุทธเป็นการแบบกำลังใจว่าแบบ เอ่ออะไรก็ตามเป็นกำลังใจให้ สู้ๆเต็มที่นะหรือว่าแบบ support ส่งกำลังใจอะไรก็ตามแล้วก็เลิกสักทีกับการที่เอามาเปรียบเทียบเพราะเห็นเยอะและเห็นบ่อย พี่ฟ้าจะบอกว่า บางทีมันอาจจะไม่แฟนไม่ใช่แฟนคลับอุ้มก็ได้หรือจะเป็นกลุ่มคนปั่นหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นก็
อ่ะ
คิดใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีเวลาอีกครึ่งทางตรงที่ว่า เรื่องโหวตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอย่างปีที่แล้วเอ่อตัวพี่ฟ้าเอง เราก็ต้องทำคอนเทนต์เพื่อช่วยผลักดันให้คนออกมาโหวต เป็นการกระจายด้วยแบบทุกวิถีทางทำให้คนออกมาโหวตให้คนออกมา support หรือแม้กระทั่งแฟนคลับพี่ฟ้า เราไม่มานั่งทำคอนเทนต์การน้อยใจหรือมานั่งทำคอนเทนต์ เปรียบเทียบกับใครก็แล้วแต่ที่พี่ฟ้าเห็นคือเวลาพี่ฟ้าเข้าโซเชียลเห็นแต่พลังบวกตลอด แล้วก็ เห็นแฟนคลับลงพื้นที่ภาคสนามกันจริงๆลงพื้นที่คือทำป้ายบิลบอร์ดเดินตามแบบว่าสถานที่ต่างๆคือไปดึงกลุ่มคนนู้นคนนี้ ไปบอกเขาคนที่ไม่ได้ดูนางงามไปตามสถานนู้นสถานนี้ไปให้เขาช่วยโหวตไปให้เขานู่นนะคือลงภาคสนามด้วยเพราะฉะนั้นการ support ไม่ใช่แค่การที่ออกมาพูด ช่วยหน่อยนะช่วยกดหน่อยแค่ในโลกออนไลน์มันสามารถทำได้ ถ้าเต็มที่จริงๆถ้ารักเขาจริงๆเลิก โอเคไหมสำหรับเด็กๆสำหรับสำหรับเด็กๆละกันที่ชอบทำคอนเทนต์น้อยใจ ถามตัวเองว่าเราแบบเต็มที่หรือยัง เราถ้าเรารักเขาจริงๆอ่ะเราเต็มที่หรือยัง เราจะไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่าแบบว่าพูดตรงๆว่ารำคาญมาก รำคาญมากเวลาที่เจอเรารู้สึกว่าแบบ อะไรวะอิงฟ้าอีกแล้ว สนามอารมณ์อีกแล้วไม่พูด ก็เอาใหญ่เลยนู่นนี่นั่น เลิกซะเถอะ นะคะ แล้วก็เริ่มมานั่งพูดว่าแบบ เพราะมันมันมันไม่มีมารยาทเลยสำหรับการที่เวลาบางทีพี่ฟ้าไลฟ์หรือไลฟ์งานนะหลังๆก็คือเห็นบ่อยมากแต่คือไม่ได้พูดนะก่อนหน้านี้กับการที่จะต้องมานั่ง พิมพ์ว่าพี่ฟ้าบอกคนในไลฟ์ให้ไปช่วยโหวตหน่อยหรือทำไมพี่ฟ้าไม่ไปแชร์รูปทำไมพี่ฟ้าไม่ไปแชร์โพสต์ไม่ไป นู่นนี่นั่น ไม่มีมารยาทซะเลย บางทีก็ไม่ดู นู่นดูนี่มันก็ทำให้ ตัวพี่ฟ้าเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกับอุ้มนะ ไม่มีหวังดีแล้วก็เป็นพี่ในองค์กรที่แบบพร้อมจะ พร้อมจะแบบร่วมงาน support น้องๆทุกคนอยู่แล้ว แต่ บางทีก็จะรู้สึกว่าแบบ แฟนคลับที่น้ำไม่ดีอ่ะแฟนคลับน้ำดีเขาก็มีแต่แฟนคลับที่น้ำไม่ดีอ่ะก็ทำให้บางทีเราแบบเราไม่อยากยุ่งอ่ะเราไม่อยากยุ่งจริงนะ <laughs> บอกไม่ถูก เพราะฉะนั้นนะคะรักเขา
จ้า
ดูภาพลักษณ์เขาด้วยบางทีภาพลักษณ์ของแฟนคลับก็สะท้อ่นถึง
เดี๋ยวฝากไว้ที
ภาพลักษณ์ตัวศิลปินเหมือนกัน
ตู้ ใส่ของข้างตึกอะครับ
แล้วก็เลิกเอามาเปรียบเทียบกับพี่ฟ้า นะ
ฮัลโหล ฝากในตู้ใส่ของข้างตึกเลยจ้าตู้ไหนก็ได้
เลิก คนทุกคนมีมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ไม่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเขาก็มีเสน่ห์ในรูปแบบของเขา เขาก็มีความสามารถมีศักยภาพในรูปแบบของเขาแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าเราเป็นสายสะพายไทยแลนด์เหมือนกันเราก็
เห็นไหมครับ โอเคครับ
support สายสะพายไทยแลนด์เราดีกว่า นั่นคือตัวแทนคนไทย เราก็อยากเห็นอุ้มเข้ารอบให้ลึกที่สุดอยู่แล้ว เพราะเราก็รู้ว่าเขาก็สู้ของเขา นะ ก็ฝากไว้ด้วย ไหนๆได้มีโอกาสได้พูดแล้วก็ ก็ขอพูดหน่อยละกัน ไม่งั้นก็คือไม่จบไม่สิ้น เห็นมันมันยืดยื้อมาตั้งแต่ช่วงที่แบบเรื่องของ แย่งซีนกัน เป็นรุ่นพี่กันซีนลูกน้อง โอ๊ยตลกมากคิดกันได้ยังไงอะ บ้าบอมากทุกอย่างทุกงานมันขึ้นอยู่กับลูกค้าอยู่แล้วอะแล้วเรามีสิทธิ์อะไรไปบอกเขาว่าใครจะต้องเดินก่อนเดินหลังลำดับตำแหน่ง เอ็ม จี ไอ ลำดับตำแหน่ง เอ็ม จี ที อย่างเงี้ย หา น้อยใจกันไปเรื่อยไปเปื่อย โอเคนะทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วเพราะว่า เออ จะต้องไปกินข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วก็สำหรับแฟนคลับน้ำดี ของของของอุ้มนะพี่ฟ้าก็เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้อะไรที่เรา เราเรารักศิลปินของเราแล้วเรา support เราทำเต็มที่แล้วก็ทำต่อไป มันยังมีเวลาอีกครึ่งทางให้เราได้แบบว่าสู้กันต่อ แล้วก็อย่าหมดกำลังใจนะคะพี่ฟ้าก็เป็นกำลังใจให้ ส่วนแฟนคลับที่น้ำไม่ดีขอใช้คำนี้ละกัน ก็เอาไปคิดทบทวนใหม่ว่าเราจะตอนเรารักเขาจริงๆอยากให้คนเอ็นดูเขา แล้วมันมันก็จะไม่แปลกเพราะอะไรรู้ปะ เพราะ บางคนบอกว่าทำไมแฟนคลับพี่ฟ้าไม่มาช่วย support บ้างโอ้โหพี่ฟ้าก็เห็นเขาก็ช่วยกันเต็มที่แต่บางทีแบบก็จะมีแฟนคลับน้ำไม่ดีเอาพี่ฟ้าคอยไปเปรียบเทียบหรือคอยว่าพี่ฟ้าว่านู่นนี่นั่นบางทีเขาก็ไม่เอ็นดูไงก็คิดง่ายๆแค่นั้นเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องตก ด้อมต่างๆเพื่อให้เขามาช่วยกันรวมตัวเพื่อเราจะช่วยกัน support นู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นก็ เอาใหม่ นะคะเอาใหม่ นะ จ๊ะ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วทุกคนสู้ๆนะคะเป็นว่าในยังมีอีกหลายรอบสำหรับ เอ็ม จี ไอ นะคะให้คนไทยเราได้ช่วยกันโหวตได้ช่วยกัน support ควีนอุ้มของเราเนาะก็ทำให้เต็มที่แล้วก็หวังว่ามันจะไม่มี เอาเวลาที่มานั่งดราม่าน้อยใจพี่ฟ้า เอาเวลาไป support เขาช่วยกันโปรโมท เรื่องการโหวตดีกว่าคิดช่วยกันหาแบบว่าทำยังไงดียอดมันไม่ขยับยอดมันไม่เพิ่ม ทำยังไงกันดีอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะคะเป็นกำลังใจให้ รักทุกคนนะคะอย่าลืมหาอะไรทานด้วยเลิกงานกันแล้วก็พักผ่อนกันด้วยนะคะฝากทุกคนติดตามละครพี่ฟ้าด้วยนะ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าจะได้รู้แล้วแล้วก็ได้ดูด้วยนะคะบ๊ายบาย good night ลามามีนะ